เดินทางมาถึงมวยรองคู่เอกของรายการศึกเพชรวิเศษโดยณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์จากสนามมวยเวทีราชดำเนินครับ เก็บยอดค่าดูค่าชมได้ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อย บาทชาวต่างชาติหนึ่งร้อยสี่สิบหกคนได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีเมื่อสักครู่นะครับกรรมการยอดเยี่ยมของราชดำเนินคนล่าสุดครับไพฑูรย์กบกลาง เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของคนนี้ครับวันชัย เกียรติหมู่ 9 นักชกวัยยี่สิบเจ็ดปีครับ จากประโคนชัยบุรีรัมย์ครับเจอกับทางด้านของเจ้าโยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปจากอุดรธานีครับวัยยี่สิบเอ็ดปี หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ครับ ปกติวันชัยชกยืนหนึ่งร้อยแปดนะครับถือว่าเป็นเก่งเล็กวันนี้เจอกับเก่งใหญ่ครับทางด้านของโยธิน เป็นน้ำหนักของโยธินแหละครับ แต่ว่าชื่อแต่วันชัยดีกว่าครับปล่อยตัวมาในยกที่สามตลาดหลักทรัพย์เสมอโยธินครับ หลังชั่งน้ำหนักเสร็จนี่วันชัยต่อสิบเก้าเลยทีเดียวนะครับ แข้งซ้ายครับโยธินเจอแข้งขวาของวันชัย เดินบทเข้าไปครับเสียเปรียบรูปร่าง จะบอกว่าแบกน้ำหนักก็ต้องใช่แหละครับ ไม่ต้องไปลดไปอะไรมากครับกินมาครับทางด้านของวันชัยนี่อ้าวเด้งตีขวาไปครับโยธินพยายามไล่แขนกดแขน แข้งขวาหลุดเจอแข้งขวาครับ แต่มวยนี่มันก็เทียบบัญญัติไตรยางไม่ได้นะครับ จะบอกว่าเป็นเวทเก่งของโยธินแต่ว่าหลังชั่งน้ำหนักเสร็จเซียนมวยคนออกเรทราคาก็มองว่าวันชัยจะกินนะครับถึงให้ต่อสิบเก้าครับแต่ณตอนนี้ราคาอยู่แค่เสมอโยธินครับ ตีเข่าซ้ายครับ วันชัยพยายามจะขึ้นคอครับแต่โยธินไม่ยอมให้ขึ้นคอครับ ขุนเข่าติดปีครับฉายาของวันชัยครับ คือพอแกขึ้นคอได้แล้วแกก็แม่เด้งตีโหนตีบินตีว่าอย่างนั้นเถอะอ้าวแข้งขวาครับวันชัยเจอแข้งขวาคืน กำปั้นขวาครับวันชัยครับ เดี๋ยวดูครับกลยุทธ์ในการแก้เกมของวันชัยครับเอาเจอศอกขวาไปก่อนครับ แทงเข่าซ้ายมาครับวันชัยครับตั้งแขนไว้ครับโยธินเสียบเข่าขวาครับแล้วก็ตั้งแขนกดแขนไล่แขนครับ ถีบขวาไว้กระแทกหมัดขวาครับวันชัย พยายามจะสอดในได้ไม่ได้ครับแทงเข่าขวามา รัด ตีตีไหม ตีไหมพยายามจะสอดในเอาเจอเข่าซ้ายของโยธินครับ แทงเข่าขวาครับวันชัยโอ้ตอนนี้ขึ้นคอไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องแทงท่าอื่นแล้วครับอ้าวแข้งขวาครับวันชัยครับ เจาะเข้าไปครับ คือวันชัยนี่ประเภทกระบือดื้อยาครับคือโดและทนได้ครับ แต่คู่ต่อสู้จะทนได้ไม่ได้ครับอีกเรื่องหนึ่งครับดูกันยาวๆแข้งขวาครับวันชัยเอาขอไปครับโยธินครับเกี่ยวได้ดันแม่ไม่ซ้ำซะด้วยครับโชว์เหนือเลยครับโยธินครับดักแทงเข่าซ้าย วันชัยพยายามจะขึ้นคอ โอ้ตีได้ไม่ถนัดเลยครับ ไม่ได้สู้ในเกมของตัวเองซะแล้วครับวันชัยครับ เอาละครับยังแทงได้ปลาปลาย เสียบเข่าขวามาครับ ตั้งแขนไว้ผลักออกแข้งขวาครับโยธินครับ โอ้โห แข้งขวานี้ครับเกือบโดนปากของกรรมการไพฑูรย์ หมดยกสามขึ้นยกสี่ครับแฟนมวยครับ ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่โยธินนะครับขยับต่อไกลครับห้าสองครับ อาศัยใหญ่แล้วก็มันสมองดีครับขยับต่อห้าสองมีอัดฉีดวันชัย หนึ่งหมื่น บาท ต้องแก้ให้ตกแล้วนะครับทางด้านของวันชัยครับเจอแข้งขวาของโยธินครับ ถ้าเกิดแก้ทางมวยบนเวทีไม่ได้สงสัยกองเชียร์ต้องได้แก้ผ้ากับ นักชกจากประโคนชัยบุรีรัมย์นะครับ ค่ายมวยเกียรติหมู่เก้าไม่ต้องไปสืบครับว่าดีหรือไม่ดีครับซ้อมดีไม่ดีอย่าไปสืบ ของเขาการันตีความเชื่อถือล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับ สอดในเจอแข้งขวาครับเกี่ยวได้คืนด้วยแข้งขวาครับ โยธิน เจอเข่าขวาของวันชัย แทงเข่าขวาครับวันชัยครับกองเชียร์ยังเชียร์อยู่นะครับไม่ท้อครับเพราะว่าวันชัยเชียร์วันชัยต้องอดทนครับ ต้องอดทนครับ โอ้โหแต่ว่าเจอเข่าซ้ายของโยธินครับวันชัยเด้งตีเข่าขวาครับแทงเข่าซ้าย เสียบขวาครับโยธิน เดินครับ กระแทกหมัดซ้ายโอ้โหแทงเข่าขวาครับวันชัย เสียบซ้ายโยธินตีขวา วันชัยแทงซ้ายครับ เสียบขวามาครับโยธินครับวันชัยขวาครับ เสียบซ้ายครับโยธิน วันชัยเด้งตีขวาครับ ขวางหน้านวมกดจมูกดันดันวางแข้งขวาโยธินสลับวางแข้งซ้ายแม่วันชัยกระโดดเข่าลอยครับ แทงซ้ายครับวันชัยครับเดินอัดแล้วครับตอนนี้เพียงแต่ว่าโยธินจะยุบไม่ยุบครับ เด้งตีขวาแทงเข่าซ้าย โยธินแทงขวามาครับ เสียบเข่าซ้ายครับโยธินวันชัยแทงเข่าซ้ายครับ อ่าเผลอๆมีเหลี่ยมมาช่วยครับ เหนื่อยแล้วครับวันชัยเกียรติหมู่เก้าหรือว่าวันชัยแรมโบ้อีสานหรือว่าวันชัยกอกิติศักดิ์เดิม อาวุธอย่างอื่นไม่ต้องดูฮะตอนนี้ มีแข้งปลายๆครับนอกนั้นเข่าล้วนๆศอกยังไม่มีเลยครับ เนี่ยครับไล่แขนกันดีฮะจังหวะตีศอกไม่ได้ครับ เจอแข้งขวาของโยธิน โอ้โหดูครับ ชักจะโชว์เหนือกว่าทุกอย่างแล้วครับโยธิน เอฟ เอ Group หรือว่าโยธินสแกทองรีสอร์ทเดิมครับนี่เป็นแชมป์มวยรอบไทยประกันนะครับจากเสาบ่าย แข้งขวาครับวันชัย อ้าวหัวทิ่ม โอ้โชว์เหนือเลยครับโยธินครับ หมดยกสี่ครับ โอ้โห ยกห้าไม่ต้องดูแล้วครับแฟนมวยครับ ขาดเหลือเกินครับยี่สิบห้าช่วงตัวสามสิบช่วงตัวครับ กรรมการข้างล่างสามท่านก็มีมงคลคำสุวรรณสินชัยจุลวงศ์และพันเอกธีรวัฒน์อินเอี่ยม ไพฑูรย์กบกลางครับรวบรวมคะแนนชูมือไปที่ทางด้านของโยธินเอฟเอกรุ๊ปนะครับหรือว่าสุรพลเอฟเอกรุ๊ปเป็นฝ่ายชนะคะแนนเอกฉันท์ครับสี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ดทั้งสามเสียง